สวัสดีค่ะทุกคนคะ ที่เห็นกำลังคนอยู่เนี่ย เอ่อ เรากำลังทำลาบกันค่ะ วันนี้เนี่ยลาบของเราจะทำจากอกเป็ดรมควันค่ะ เป็นอกเป็ดที่ เอ่อ สำเร็จรูปนะคะ ได้มาแล้วเราก็เลยจะมาอุ่น วันนี้เราจะใช้หม้ออบนะคะ อบด้วย เอ่อ ไฟ สองร้อย แล้วก็ สิบห้า นาทีค่ะ ก็จะได้อกเป็ดรมควันที่หอมแล้วก็สีสวยตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ เราก็ เอ่อ ค่อยหั่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาเตรียมผักกันเลย ผักกินกับลาบในวันนี้ก็ เอ่อ ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ หามาได้ก็มีกะหล่ำปลี แตงกวา แล้วก็พวกต้นหอมผักชีอะไรต่างๆ พวกนี้ล่ะค่ะ แล้วก็มี เอ่อ ได้ถั่วฝักยาวมานิดหน่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ฝักนี่ฝักเล็กทีเดียวแถมแพงด้วยนะคะ ก็จะได้ผักประมาณนี้ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็น เอ่อ พวกต้นหอมผักชี หอมแดงที่เราจะซอยเอาไว้นะคะ แล้วก็ เอ่อ พริกแห้งทอดด้วยค่ะ มะนาวอะไรต่างๆก็หั่นเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลาบเป็ดในวันนี้เนี่ย เอ่อ เราจะใช้อย่างที่บอกนะคะ ก็จะใช้เนื้ออกเป็ดรมควัน ก็จะเป็นเนื้ออกล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็เขาจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ มี มีรสเค็มนำ เพราะฉะนั้นเรื่องการปรุงเนี่ยต้องระวัง เราจะหั่น เอ่อ อกเป็ดเป็นชิ้นบางๆนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ต้องบางมากหรอกค่ะ ก็จะได้ เอ่อ อกเป็ดประมาณนี้เลย หอมน่ากินมากๆค่ะ ที่เห็นนี่คือน้ำที่ได้จากการอบเป็ดนะคะ เราจะใส่น้ำอกเป็ดแล้วก็น้ำมะนาวลงไป ตามด้วยเนื้อเป็ดที่เราหั่นเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกป่นลงไปค่ะ มากน้อยเนี่ยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ชอบเผ็ดมากๆก็ใส่ไปเลย แต่ว่าอย่าลืมว่าเรายังมี เอ่อ พริกแห้งทอด แล้วก็พริกสดต่างหากอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วเนี่ย ถ้ายิ่งทำเองก็จะยิ่งดีนะคะ ก็จะหอมมากๆ เสร็จแล้วก็จะใส่ เอ่อ ต้นหอมผักชี หอมแดงลงไปค่ะ คลุกเคล้าแล้วก็ชิมให้ได้รสที่ถูกใจเรานะคะ ของเราเนี่ยก็จะ เอ่อ มีแค่มะนาวแล้วก็น้ำปลา แต่ว่าเราเคย เอ่อ เห็นในช่องหนึ่งนะคะ ที่เขาทำลาบเนี่ย เขาจะใส่น้ำปลาร้าปรุงรสด้วยค่ะ ที่เป็นแบบขวดสำเร็จรูปเนี่ยนะคะ เราก็เลยว่าเดี๋ยววันเนี้ยเราจะลองใส่ดูบ้างค่ะ จะลองดูว่า เอ่อ จะรสชาติเป็นยังไง จะเสียรสชาติไหมหรืออะไรต่างๆ แต่ว่า พอทำไปแล้วเนี่ย ก็รสชาติดีทีเดียวค่ะ ใส่น้ำปลาร้าแต่ว่าต้องระวังนะคะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยเขาก็จะมีรสแบบมีกลิ่นพิเศษที่เขาเรียกว่าปลาร้าโหน่ง อันนั้นก็ต้องระวังอย่าให้มีกลิ่นขนาดนั้นนะคะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ ชิมรสชาติดีแล้ว อร่อยถูกใจเราแล้วก็ไปจัดใส่จาน กินกับผักสดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใครมีข้าวเหนียวก็เอามาเพิ่มในมื้อนี้ได้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ สำหรับลาบอกเป็ดในวันนี้ น่ากินมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ แล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน